สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหม่ามี๊แล้วนะคะ ในช่อง supertsuki ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันใน blox fruits อีกแล้วนะคะนี่นะคะหม่ามี๊ไปซื้อผล
ไม่ตาย
Control ตัวนี้มาแล้วทุกคนวู้ฮู้แต่ว่าใช้ไม่เป็นนะ จะลองดู แต่เดี๋ยวอาจจะกลับไปใช้แมกมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน
คนถ้าซื้อผลอาจจะเจ็บใจนะเพราะเวลาจะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะตีเข้าอย่างนั้นแหละ
แล้วมันทำอะไรอะ แล้วอันที่หนึ่งมันเอาไว้ทำอะไร
เอ้ย อันที่หนึ่งแค่สร้างรูมันจะใช้ไม่ได้รีบหนีเร็วหนีเร็วก่อนที่จะตาย
เราใช้ skill ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ต้องเปิด room ก่อนแล้วก็ต้องอยู่ในรัศมี room เนี้ยถึงจะใช้
ก็นี่ไง
skill ได้ ใช้ skill สองที่กี่เคยสอนอะ oh my god
skill สองคืออะไร
ลองกด X ค้างดิ มันเป็นการยก
โอ้โห ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เล่นไม่เป็น
แล้วลองกด X ออกนั่นแหละ มันจะโยนอย่างนั้นแหละ มันเล่นยาก
นั่นดิ
แต่ของกีถนัดอยู่แล้วสำหรับกี
คือหม่ามี๊จะตายอ่ะ มันตีเข้าอ่ะหม่ามี๊ไม่ชอบอ่ะ ไม่เห็นเจ๋งเลย <laughs>
แล้วมัน
เดี๋ยวถ้าเกิดผลแม็กมาขายทุกคนบอกด้วยนะว่าขายตอนไหน เพราะว่าได้ผลนี้มาแล้วแบบเงอใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ ใช้ไม่เป็นนะ
มีใช้ไม่เป็นเหรอก็
มันยากอะหม่ามีว่า
ถ้า กีสอนดีๆอาจจะใช้
เพราะว่ามันมันตีเข้าอ่ะ คือที่ยากนี่คือมันตีเข้าไง เรื่องนึงมันตีเข้าเลยทำให้มันยาก หม่ามีไม่ค่อยชอบอ่ะ หม่ามีชอบแบบตีไม่เข้าอ่ะ โห อย่างนี้ก็แย่เลยสิครับ quest ไม่ได้ทำนะ อันนี้เราลองแบบลองตีให้ดูนะ ใครใช้ยังไงกันบ้างเอ่ย Control Area Z คือมันเปิด room แล้วทำไมอะกิ
ต้องเปิดรูมก่อนทุกรอบอ่ะ
พอเปิดแล้วไงอะ ไม่เห็นมันตายเลย โอ้โห มันหายไปไหนนี่ มันสแวบมาข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บ quest เรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองฟาร์มดูแล้วกันนะคะว่าไอ้ผล control ผลขั้นเทพอะไรเนี่ย ผลอะไรนะ
ไม่ใช่ผลขั้นเทพ
อ้าว ก็มันเป็นผลใหม่ออกใหม่ไม่ใช่หรอ
แดงเท่าแมกมาเลย
โอ้โห รู้อย่างนี้เอาแมกมาดีกว่านะ เหมือนเดิม อ้าว แล้วแมกมาจะขายเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย แล้ว
มันจะไปรู้
ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วนะคะตอนนี้
ไม่มันถึงนะ
โอ้เหือ ไม่ไหวอ่ะ ใช้ไม่ได้
เออ
มันไม่เหมาะกับมัมมี่นะ ทุกคนไอ้ผลเนี้ยมันไม่เหมาะกับมัมมี่ มัมมี่ว่า damage มันไม่แรงเหมือนแมกมา
แตก
มัมมี่แตก เสร็จเลย
ไม่ มันไม่ใช่ คือ damage มันมีอ่านนะ
เพราะว่ามันต้องไอ้นี่หรือเปล่าเนาะ มันต้องอัพให้หมด
ออกเฉยเลย
ใช่ แตก กี่ก็ใช้ผล control ช่วยใครใครกันจะช่วยกันยังไงล่ะเนี่ยฮะเนี่ย
กี่ช่วยตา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  เตะ
มีไปช่วยกี่ฟาร์มไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ไอตัวเจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหม
เต็ม
ก็ไปทำ quest ปะล่ะ
ตา อ่ะโทษทีเพื่อน
ตียากนะ
ได้เดี๋ยว
ไม่ถนัดเหมือนตอนที่เราใช้แมกมา
โอ้ my god โดนตี
ปะ
โอ้
บินบินได้ปะ
ไม่ได้
โอ้โห
มันต้องแบบ มีต้องฟาร์ม mastery ให้ถึงสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ถึงบินได้เหรอ
ไม่ใช่ warp ได้
ว้าว ไม่ชอบผลนี้ ไม่เห็นจะเทพเลย
บอกแล้วมันไม่
มันต้องใช้เวลาในการฟาร์มนานนะ กว่าจะใช้แบบ อะไรเนี่ย เทพๆของเขา teleport ใช้อะไรเนี่ย warp เวิร์บเนี่ย
เออกี่เกือบได้แกมมาลัดแล้วนะ skill สุดท้ายอ่ะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
แรงใช่ไหม และผลโมจิกับผลนี้อันไหนดีกว่า
สำหรับกี่คิดนะคนโมจิ
โอ้โห ไม่นะ
เพราะมันเล่นยากกว่า
คือแล้วมันมีบินไม่ได้แล้วอะกลายเป็นเหี่ยวห้อยนะ
แต่ คือคือมันกิ้งได้ไงแต่อันนี้คือต้องเปิดรูมแล้ว
ผลอะไรขายอะ
ผลน้ำแข็งเราเดินไป
ผลน้ำแข็งมันบินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เดินบนน้ำได้
แต่เราไม่ได้ใช้ไง เราใช้ตอนนี้ ไม่นะ
ไม่เป็นไรอีกกลางรูมไปแล้วก็ teleport ไปดีกว่า
ไปไปไปฟาร์มอันนั้นกี่ เดี๋ยวมามีช่วย โอ้ยหลงทางอะ
มาตามกี่มาอยู่ไหนมากี่จำเที่ยทุกที่อ่ะ ไปผิดทาง
ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เล่นนานมึนหัวแล้วเนี่ย วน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 วิ่ง เต็นท์นี้เหรอ
นู่นอ่ะ แน่นู่นอ่ะเต็ม
ได้
มีใช้ดาบอย่างเดียวเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวถ้าใช้ จะได้ไม่เข้า
โอ้โห มันตีเข้าอ่ะ แม้กระทั่งไอ้ตัวนี้ โอ้ยมันไม่ชอบผลแบบนี้
บอกแล้วมันตีเข้าไม่เชื่อร้อยสามสิบสาม
ช่วยเก็บไปก่อนแล้วกัน
ว้าวไม่ก็เกือบแตก ไม่แตกหรอมิ
มีเหรอ
เออจะแตก
ไม่ เออ
สู้ไกลๆหน่อยแล้วกัน
เปิดฮาคีเอาแล้วกัน
เออ
อ่ะ
เออกี่เป็นคนที่ชอบเปิดฮาคินะ
มันมัวตา มันมืดมืดเอา โอ้โหโดนเข้าไปแล้ว
กี่ทำจนมันเปิดฮาคิจนแบบติดไปแล้วอะ
สงสัยต้องไปซื้อผลกลับ แต่เราจะไปทำยังไงดี
โอ้ my god ซื้อผลน้ำแข็งก่อนก็ได้มันจะได้ไอ้นี่มันตีไม่เข้า โอ้ จะแตก
เออ หรือว่าหมอมีไปซื้อผลน้ำแข็ง โอ้โห ดูเงินดิ เสียเงินไปสามล้านเปล่าๆ
โหเงิน เออสามร้อยสองแสนเปล่าๆเล่นรีบฝึกไปก่อนแล้วกัน
โอ้โห
ตาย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  นี่
นั่นขี้จัดเลย
นี่เด้เวลอาทิฟ้า
โอ้โห อ้าว มามิ
อย่าเดี๋ยว ดูดิมันต้องกลางรูมก่อนอ่ะ โอ้ยจีวาตกลงมา นี่จีวาตกลงมาทำยังไงดี
ดูสิ
ดูสิดูสิดูสิคุณตา
ผลเสียเงินเยอะมากเลย แต่เราใช้ไม่ได้
ขึ้นมาแล้ว
เออ เราอาจจะต้องไปซื้อผลน้ำแข็งขายเหรอ
แข็งขายขายขาย แกนี่ชอบฉันฉันตัดจริงๆนี่ นี่อ๋อไม่ตาย
เราไปคาเฟ่ก่อนดีกว่า
โอ้เจ็บ จะตาย
คาเฟ่อยู่ตรงไหน
โอ้ reset เดี๋ยวกิน reset ไปเลยแล้วกันเพราะกีอยู่เซฟคาเฟ่
น้ำแข็งเท่าไหร่นะน้ำแข็งอะ
อุ้ยอย่าซื้อ
อ้าว
เอาจริงเหรอตั้งสามล้านสองแสนเสียไปเปล่าๆเลยนะ
ดูแล้วมันใช้ไม่ได้อ่ะ แล้วหม่ามีแบบ
เอาจริงเหรอมันตัดบ้านได้นะเนี่ย
เล่นไม่ได้ ตัดอะไรนะ
ตัดบ้านได้นะ
ตัดยังไงอะ
ลองตัดต้นไม้ดูดินี่ไงตัดได้แล้วตัดไปแล้ว
แค่ตัดเนี่ยนะ
<laughs> ก็ตัดสามารถทำ skill ได้ไงเย้อย่าไปสู้กับมัน
โอ้ย
ไปอยู่ตรงนี้
เล่นอะไรไม่ได้เลยอะ เพราะว่าเราใช้ผลไม่เป็น ณ จุดนี้เราอาจจะต้องไปเปลี่ยนผลนะคะทุกคน
เฮ้ยจะเปลี่ยนจริงเหรอ
แต่เดี๋ยวเรารอแมกมาเกิด เพราะเราอยากได้แมกมา ถ้าแมกมาเกิดเนี่ย บอกหน่อยนะคะ
ถามจริง
ใช่ จะไปใช้ผลเดิม
สามล้านสองแสนเสียเปล่าๆนะ ถามจริง
ไม่น่าซื้อเลย น่าจะเก็บตังค์ไว้ซื้อดาบ
บอกแล้วว่าอย่าซื้อ
<laughs>
เงินมีเท่ากี่เลยนี่
เหลือล้านสี่
ว่าล้าน กี่ล้านสามแสน
โห เก็บตั้งนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวกีจะซื้อ
ได้ตั้งห้าล้านกว่านะ
กีจะซื้อผล
อ๋อ งั้นเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งเราก็ไปดู แต่ไม่รู้ว่ามันจะขายหรือเปล่า
บอมบอม <laughs>
ไม่มีแมกมาเหรอ
ไม่มี
โอ้ไม่นะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เรามาซื้อผลนะ เมื่อกี้ตอนซื้อผลก็ไม่ได้กดให้ดูนะ
เอ๊ะ
เสียเงินไปสามล้านสองนะ ต้องรอรีผลใหม่แล้วเราก็จะกลับไปซื้อแมกมา ถ้าแมกมาขายก็
มีกิวนี่ไปฟาร์มตัวเดิมก่อนไปฟาร์มตัวเดิม
มาบอกด้วยนะ งั้นนะเวลานี้เราก็จะไปช่วยสกิฟาร์มนะคะ ส่วนผลเนี้ยมามีก็คิดว่ามันไม่เหมาะกับมีอย่างแน่นอน
โอ้ยตัดค่า
เราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ผลแมกมาของเรา ว้าวผลที่มันร้อนแรงนะคะเราว่า อ้อทำไมเมื่อกี้ อ๋อ มันไม่มีโมจิเนาะ
เออโมจิมันไม่ขาย
ตอนแรกมามีอยากได้ฟินิกซ์ไม่ใช่หรอ แต่มันตีเข้าอยู่ดีอะ แมกแมกมาแหละ
โอ้ฟินิก
โอสุดแล้วสำหรับมามีนะ
กี่บอก
ถ้าไม่ลงน้ำอะ
มันมีตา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  ตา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 เตะ
ใช้ยาก Control อะมันมีทำไม่เป็นอะ
ว้าไปดีกว่า สวัสดี
มันจะตีมีเข้าอะเมื่อวานผลแมกมาขายเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนแต่นี้เรามา
ซื้อได้แต่ มัน
ช่วยสกิ ไปเก็บเก็บกล่องดีกว่า
ไปช่วยกีก่อนแล้วกัน โอ้ level up แล้ว โอ้ my god
เก็บกล่องสมบัติ
นี้ไปผิดทางแล้วนะกีฟาร์มเจ็ดเจ็ดห้าได้แล้ว
<laughs> อยู่ไหนอะ ไป เจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหม
ข้างขวาของกีอ่ะ
โอเค
เห็นกีไหมเนี่ย เออตาม
เห็นแล้ว
นี่
ไปช่วยสกีฟาร์มนะคะณจุดนี้เราไม่สามารถใช้ผลได้ เพราะเราใช้ไม่เป็น เดี๋ยวเราจะต้องหา
หมอให้แต่ขอ
ไปซื้อแมกมาแมกมาเท่าไหร่นะ ต้องเก็บเงินนะดิ
แปดแสนห้าหมื่น
อ๋อได้อยู่นะ เก็บ
กีก็ซื้อได้แต่ขี้เกียจบูมแล้วว้าไปอะชึบ
เก็บเกาะ โอ้โห เราทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพ skill <laughs> ซื้อมาลองแต่ก็ไม่เป็น มันต้องอัพแบบเยอะอะเดี๋ยวให้สกีรีวิวดีกว่า ใครเห็นผลแมกมาบอกด้วยนะ ฉันจะกลับไปใช้ผลเดิม
ใครเจอผลแมกมาให้มีด้วยนะ <laughs>
ใช่ ใครเจอแมกมาเอามาให้มีด้วยนะ
กล่องลอยได้
นี้เราก็ให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้หม่ามีมีผล Control ตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอแมกมาขายแล้วก็ไปซื้อแมกมามาใช้นะ เพราะว่าตอนนี้มันตีหม่ามีเข้าแล้วหม่ามีไม่สามารถอัพได้หม่ามีจะไปช่วยสกีฟาร์มก่อนแล้วนะคะทุกคน
นี่ดูกล่องลอยได้
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายพี่ฮิวนี่เปิด room เหรอ ว้าวตัดอะไรตัดอะไร
กดค้างดิมันจะยิงทิ้งแหละ
ตัดอะไรเนี่ยตูมอย่างเงี้ยได้ก็สอง skill นะกว่าจะได้ใช้
กดใหม่
C ใช้ V อะไรได้นี่ โอ้โหอีกนานเลยอะมันต้องไปอัพเยอะเลยอะซึ่งไม่สามารถแน่นอนเพราะมันตีเข้าอย่างงี้มันมีตายแน่นอนนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย ไม่มีเลยต้องไปหาแมกมา